ต่อเนื่องกันเป็น อี พี ที่สอง Anywhere Anytime ทุกที่ทุกเวลากับ NEX BAR และสำหรับสิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัว Disposable นะครับผม NEX BAR ยี่สิบ พัน Puff หรือว่าเป็น NEX BAR สองหมื่น คำนั่นเองนะครับผมจะมาจัดเพิ่มให้อีกสามกลิ่นนะครับผมตามคำเรียกร้องคอมเมนต์ของตัวคลิปที่แล้ว อี พี หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเปิด unbox ให้ดูก่อนเลยสำหรับคนที่ยังไม่รับชมตัว อี พี หนึ่งนะครับผมนี่อ่าตัว box set เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย จะมีมาให้ทั้งหมดแปดกลิ่นนะครับผมตอนหนึ่งกล่องเนาะซึ่งตอนที่เปิดตัวมาจริงๆจะมีทั้งหมดสิบห้ากลิ่นนะครับผมก็ใครที่ยังไม่รับชมรีวิวที่แล้วนะครับผมสามารถไปรับชมเพิ่มเติมได้ส่วนใครที่รับชม อี พี นี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะอธิบายสเปคคร่าวๆเพิ่มเติมให้ละกันนะครับผมสำหรับเจ้าเครื่อง NEX BAR เนี่ยทุกคนเขาจะมาพร้อมกับระบบ Dual Band Coil ตัวใหม่ของเขานะครับผมก็คือเป็นคอยคู่แล้วก็หนึ่งตัวนะครับผมจุน้ำยามาอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร อ่ะจะมี nic อยู่ที่ สามสิบ เอ็ม จี นะครับผมแล้วก็มีหน้าจอไฟแสดงสีมาให้ด้วยนะครับผมบอกตัวปริมาณน้ำยาบอกตัวแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็บอกโหมดที่เราใช้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัวนะครับผม หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อยู่ได้สบายๆเลยนะครับผมหนึ่งวัน และสำหรับสามกลิ่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมกลิ่นแรกเลยจะเป็นกลิ่นตัวมิเนเล่นะครับผมมากลิ่นที่สองจะเป็นกลิ่นลิ้นจี่และก็กลิ่นที่สามนะครับผมอันนี้ผมให้เป็นทีเด็ดไฮไลท์ของคลิปนี้เลย Watermelon Bubble Gum นั่นเองอ่ะเดี๋ยวให้ดู detail ตัวเครื่องเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมนะครับผมมีลวดลายคาร์บอนตามสไตล์ของทาง NEX BAR นะครับผมแล้วก็ detail ของตรงกลางเนี่ยก็จะมีเขียนมาให้ NEX BAR ยี่สิบ พัน มีระบุตัวชื่อกลิ่นมาให้ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเรียบเรียบ clean clean แบบนี้เลยส่วนด้านบนจะมีรูเอาไว้ร้อยสายห้อยคอนะครับผมและนี่ก็คือขนาดปาก drip ของเขานั่นเองขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทุกคนเต็มปากเต็มคำนะครับผมส่วนตัวด้านล่างสุดนะครับผมนี่ก็จะมีตัวรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับผมพร้อมกับตัวสวิตช์รูลมมาให้นั่นเองทุกครั้งที่เราปรับรูลมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัวโหมดด้วยเริ่มต้นการใช้งานนะครับผมให้ดันสลักไปที่ตรงกลางปั๊บแบบนี้นะครับผมนี่ก็จะมีตัวหน้าจอสีแสดงขึ้นมาแบบนี้ถ้าอยู่ตรงกลางจะเป็นการจ่ายไฟ normal นะครับผมจ่ายไฟหนึ่งคอยแต่ว่าถ้าเราดันไปที่ขวาสุดนะครับผมมันจะเป็นการจ่ายไฟแบบเทอร์โบก็คือจ่ายไฟสองคอยนั่นเอง และสำหรับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มจากตัวกลิ่นลิ้นจี่หน้าหอมกันก่อนเลย โอ้เพิ่งเคยลองลิ้นจี่ของทาง NEX BAR โคตรดี โคตรดีผมพูดอย่างนี้เลยใครที่เป็นคนชอบรับประทานผลไม้ลิ้นจี่นะคุณถูกใจตัวนี้แบบสามล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน กลิ่นลิ้นจี่คือแบบ clean clean เลยทุกคนไม่มีกลิ่นสารเคมีเลยเป็นกลิ่นลิ้นจี่อารมณ์แบบลิ้นจี่กระป๋องอ่ะทุกคนมีความหอมมีความหวานแบบนวลๆละมุนละมุนนะครับผมต้องขอบอกเลยว่ากลิ่นชัดตรงปกมากๆนะครับผมเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเป็นกลิ่นผลไม้กลิ่นเดียวโดดๆเลยทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วตัวกลิ่นเขาเนี่ยมันจะมีความชัดเจนค่อนข้างสูงนะครับผมถือว่าเป็นตัวกลิ่นที่เรียบง่ายเข้าใจได้ไม่ซับซ้อน กลิ่นต่อมานะครับผมกับตัวกลิ่น mineral หรือเป็นกลิ่นน้ำแร่นั่นเองขออธิบายสำหรับเรื่องของ feel ดูดกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัว ยี่สิบ thousand Puff ตัวนี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าเป็น feel ดูดแบบ เอ็ม ที แอล จ๋าๆอันๆแน่นๆเลยทุกคนใครที่ชอบ feel ดูดแบบสไตล์แบบซีบุหรี่จริงเลยทุกคนแน่นๆเน้นการรีด nic รีดกลิ่นนะครับผมในเรื่องของ feel ดูดตัวนี้คือตอบโจทย์กับคุณได้แน่นอนและตัวเครื่องเนี่ยจ่ายไฟแรงด้วย จ่ายไฟแรงแต่ว่านิ่ง smooth เสถียรมากๆคือดูดปุ๊บติดปั๊บทุกคนเดี๋ยว test เซนเซอร์ให้ดู สั้นยาวแรงเบาตอบโจทย์ให้คุณได้หมดนะครับผมถือว่าเซนเซอร์ทำออกมาได้ดีเสถียรมากๆนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเรื่องรสชาติตัวกลิ่นของเขานะครับผม mineral water สำหรับแบรนด์นี้ก็ไม่เหมือนแบรนด์อื่นอีกเช่นเคยทุกคนน้ำแร่ของตัว NEX BAR ครับผมตัวนี้จะมี base ความเป็นกลิ่นมิ้นท์ค่อนข้างสูงเลยทุกคนคือตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความแบบ fresh fresh cool cool หอมหอมเย็นๆนะครับผมให้ความรู้สึกแบบสดชื่นตัวนี้คือเหมาะมากๆกับอากาศบ้านเราตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันเริ่มกลับมาร้อนแล้วมันจะไม่ใช่เป็นตัวกลิ่นน้ำแร่ที่แบบเฝื่อนๆจืดๆชืดๆหินๆเหมือนกับค่ายอื่นตัวนี้จะเป็นน้ำแร่ที่มีความหอมนะครับผมอารมณ์คล้ายๆแบบพวกกลิ่น spearmint เนี่ยทุกคนแล้วก็มีติดความหวานมาให้ด้วยใครที่ชอบกลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นเนี่ยทุกคนตัวนี้คือถูกใจคุณแน่นอนมาถึงกลิ่นสุดท้ายนะครับผมทีเด็ดเลยตัวนี้ผมรอคอยหมากฝรั่งแตงโม หวานหอมหอมจัดจัด หนึ่งสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆในแบรนด์ NEX BAR นะนั่นก็คือเรื่องของตัวรสชาติความชัดเจนความหวานและความเย็นนะครับผมคือหลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ถ้าใครที่ใช้พบใช้ทิ้งมาหลายๆตัวจะรู้เลยว่าส่วนมากแล้วเรื่องของความหวานความเย็นความชัดเนี่ยคือแม่งเข้ากันหมดเลยแต่ต่างกันแค่เรื่องของรสชาติและตัวกลิ่นนะครับผมแต่ว่าสำหรับแบรนด์ NEX BAR ทุกคนเรื่องของความหวานความชัดเจนของตัวกลิ่นและรสชาตินะครับผมแล้วก็เรื่องของความเย็นแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันหมดเลยอ่ะอย่างตัวน้ำแร่ทุกคนตัวนี้จะเย็นสูงครับผมแต่ว่ากลิ่นจะไม่ได้ชัดมากกลิ่นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักเจ็ดเต็มสิบทุกคนส่วนตัวแรกนะครับผมตัวกลิ่นลิ้นจี่อันนี้คือกลิ่นมาแบบชัดๆจ๋าๆเลยเก้าเต็มสิบนะครับผมชัดเจนโคตรๆแล้วก็ตัวแตงโมตัวนี้ครับผมความชัดเจนของตัวกลิ่นผมให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดเต็มสิบทุกคนถือว่าชัดแต่ไม่ได้ชัดแบบตะโกนเท่ากับตัวลิ้นจี่นะครับผมแต่ว่าตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความหอมแตงโมนะครับผมผสมกับตัวกลิ่นความเป็นหมากฝรั่งอะทุกคนมันจะอารมณ์คล้ายๆกับแบบพวกลูกอม candy candy หน่อยนะครับผมทำให้รู้สึกว่าเออตัวกลิ่นเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับผมเหมาะกับคนที่ชอบแบบรับประทานลูกอมรับประทานหมากฝรั่งกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีความแต่งกลิ่นสังเคราะห์นิดหน่อยนะครับผมทำให้มันดูหวานดูหอมดูละมุนมากยิ่งขึ้นก็เป็นว่าเป็นหนึ่งตัวนะครับผมที่เรื่องของความหวานเนี่ยคือจัดจ้านมากๆสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆกันอีกหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับเจ้า NEX BAR ยี่สิบ thousand Puff ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น disposable หนึ่งตัวนะครับผมที่มีจุดเด่นในเรื่องของความจุที่เยอะนะครับผมมีดีไซน์ที่สวยนะครับผมตัวนี้คือยูนิเซ็กเลยทุกคนผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้นะครับผมมันดูแบบไม่เด็กไม่ติ่มจนเกินไปควรมีความเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับผมที่สำคัญเลยตัวเนี้ยจากที่ผมทดลองใช้งานมานะผมทำตกบ่อยมากเลยทุกคนแล้วมันไม่เป็นรอยด้วยเออก็เหมาะกับคนที่แบบซุ่มซ่ามเหมือนผมนะครับแถมในเรื่องของการใช้งานของเขานะครับผมตรงเนี้ยในเรื่องของ feel ดูดก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับผมรีด nic รีดกลิ่นดีมากแต่อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบดูดโล่งนะครับผมมันจะเหมาะสมกับคนที่ชอบใช้งาน feel แบบแน่นๆอั้นๆเนาะแล้วก็เรื่องของกลิ่นและรสชาติครับผมอันนี้คือไม่รู้จะติยังไงทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเรื่องคุณภาพเรื่องรสชาติความอร่อยเนี่ยคือถือว่าหาย ห่วงนะครับผมส่วนเรื่องของความหวานความเย็นนะครับผมก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมชื่นชอบอย่างที่บอกไปเนาะมีความหวานและความเย็นแตกต่างกันไปตามแต่ละกลิ่นนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง nic ของเขาตัวเนี้ย nic ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีอาการ throat hit ไม่มีอาการกระแทกคอใดๆนะครับผมแต่ถามว่ามึนไหมบอกเลยว่ามึนแน่นอนนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นอารมณ์แบบมึนแบบนิ่มๆอ่ะทุกคนคือมันจะไม่ได้มึนแบบกระแทกแบบดูดปุ๊บเวียนหัวเลยอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าใช้งานไปสักระยะหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คำอ่ะทุกคนรับประกันได้เลยว่าอิ่ม nic และมึนตึงๆแน่นอนยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสปอนเซอร์สุดแสนใจดีอีกรอบนึงนะครับผมที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวกันกับทาง NEX BAR นั่นเองแล้วถ้าใครที่รับชมคลิปถึงตอนนี้นะครับผมเป็นสาวกของทาง NEX BAR อยู่แล้ว ติดตามมาทุกซีรีส์สำหรับซีรีส์นี้นะครับผมเร็วๆนี้ก็กำลังจะมาแล้วบอกเลยว่าห้ามพลาดคุ้มจริงๆสำหรับเจ้าตัวเครื่องรุ่นนี้ใครที่สนใจนะครับผมรอไปอีกนิดนึงแล้วก็ไปตามจัดกันได้เลยจ้า
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.